ทำไงงมเอ็งฟันมั่งถนะเราเนี่ยทำไมทำไมครับอืมมีทุละอะไรครับอ๋อมีทุละอะไรครับอืมเล่นเบื่อแล้วเหรออืม Tchaikovsky's 17th century ballet is told in two acts, where the princess turned into a salt swan by a sorcerer. Five to go. Four contestants. Everyone in place. Six thousand. In a modern US presidential election, a candidate must get a minimum of how many electoral votes to be <coughs> elected? A two hundred and thirty-two. B two hundred and seventy. C three hundred and six. D five hundred and thirty-eight. หล่อไหมดูห้ตัวเองหล่อไหมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมยังไม่ได้ตัดผมเลยแม่ตัดให้เองแม่ตัดให้เองสองสามรอบแล้วโอ้โหสุดที่

Congratulations on everything that you're doing. Oh, thank you. And we really salute all our frontline people, so and particularly much. our medical practitioners, who have to do so many things in the community and often goes unrewarded, but we wish you all the thank very you. best. Good thank on you. Thank you so much, good thank on you, Thanks, พุดเดิลนะคะพ่อสายพันธุ์พุดเดิลพุดเดิลแต่เป็นพุดเดิลสายพันธุ์เล็กนะคะส่วนแม่สายพันธุ์สเปนเนียลเดฟแซนดี้มาเตอร์วอดวอดด็อกเล้วสเปนเนียลคอคคอคคอค่ะคอคเนี่ย คอกเกอร์เหนียว <laughs> คอกเกอร์สเปเนียวนะคะแม่สายพันธุ์คอกเกอร์สเปเนียล<ฮ>ที่ที่ตัวเตี้ยเตี้ยตัวเตี้ยเตี้ยนะคะแล้วก็หูยาวหูยาวกว่านี้นะคะแสนดีก็เลยได้มาสองสายพันธุ์นะคะสเปเนียวของแม่แล้วก็พุดเดิ้ลของพ่อนะคะ น่าจะตัวสูงขนาดนี้แล้วค่ะจะไม่สูงกวา่วานี้แล้วนะคะจะไม่โตกว่าน,นี้นี่น่าจะโตสุดแล้วนะคะม <laughs> ีแต่จะออกข้างนะคะก็เป็นรูปผสมนะคะเจ็บ ปวดแขนนะทาอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยให้ตับพุกคนให้การมีพิรุษที่สุดซึ่งตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งเลยนะคะจนช่วงเช้านี้เองนะคะทงผู้การชีมมาได้ตำรวจตีพิเชษจีรนันตศิลป์จะอ้อนาทำไมเนีี้กำลังนำตัวนายเสี่ยวลงพื้นที่ไปแม่ดูข่าวอยู่แม่กำลังดูข่าวอยู่น้องโกนเอาอะไรเอเด็กขี้อ้อนเนื กินอะไรเลยบนโต๊ะไม่มีอะไรฮะอ๋นหายใจด้วยแดดนี้ทำอะไรกินวันนี้ แอดี้ทำอะไรให้น้องกินครับอมหิมซุปฮหิมซุปอ้ออยากให้อุ้ม ซือมาตอนตอนนั้นกิโลกิโลกว่าตอนนี้สิบกิโลแล้วคิดดูซิหนักอึ้งแล้วมีจะให้ปุ้มอยู่อีก